การทำงานของรัฐมนตรีมหาดไทยณเวลานี้โดยเฉพาะอนุทินนะคะซึ่งนั่งในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยณเวลานี้บอกให้เลยว่า ไม่เชื่อว่าการกระจายอำนาจให้กรมส่งเสริมมาแทรกแซงถึงการของงบประมาณ ไอ้เรื่องนี้นะคะเขาตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นนะและทำไมมันถึงมาเกิดขึ้นในจังหวะและช่วงเวลาที่อนุทินนั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยพอดิบพอดีเลยและอำนาจเนี่ยส่งต่อไปให้กับใครคะ นะ อำนาจส่งต่อและผ่องถ่ายไปที่ นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัด อย่างที่บอกเนี่ยนะเมื่อวานนี้เนี่ย ทาง พรรคเพื่อไทยนะซีกของฝ่ายค้านโดยเฉพาะคุณนาย โดยเฉพาะนายพัฒนานะซึ่งเป็นสสสกลของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ ออกมาชี้ชัด นะฮะให้กับพี่น้องเนี่ย ได้เห็นนะคะข้อมูลข่าวสารไปตามกันบอกว่า ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอตั้งข้อสังเกตต่อพฤติกรรมบางประการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าที่ไปเกี่ยวข้องนะกับการบริหารจัดการงบประมาณของภาครัฐ อาจจะเข้าข่ายบทบัญญัติมาตรา 29 หรือเปล่านะฮะซึ่งมาตรานี้ก็คือ กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะเขาได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในการของงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจในปี 70 นู่น เริ่มมาปี 70 เลยนะคะคิดดูดิมันไปทำเอาข้ามปีเลยอ่ะพี่น้องนะ บอกว่าซึ่งอาจจะขัดต่อบทบัญญัติของกฎหมายในการทำคำขอดังกล่าวนะที่ระบุในพระราชบัญญัติขั้นตอนแผนการกระจายอำนาจและก็พรบวิธีการงบประมาณที่ให้ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็เทศบาลต่างๆเนี่ยทำการของงบประมาณตรงไปยังสำนักงบประมาณในระบบนะ BBL ซึ่งหลักเกณฑ์ในพรบมันเป็นอำนาจของผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแต่ว่ารัฐบาลของอนุทินชุดนี้ นะคะ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจัดตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองระดับจังหวัดโดยผ่าน นะสธ.ก็คือ นะก็คือ กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นแหละถ้าเราเรียกกันสั้นๆก็คือสธ.นั่นเองนะคะทีนี้เขาก็ยังสงสัยต่ออีกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ให้อำนาจให้กับคณะกรรมการชุดนี้มีการตัดหรือเพิ่มเพราะว่าถ้าตัดหรือเพิ่มเนี่ยจะถือว่าเป็นการแทรกแซงหน่วยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งนะมันไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยก็เป็นนายกด้วยแล้วก็ดันเป็นประธานคณะกรรมการกระจายอำนาจด้วยนี่เขาก็เลยตั้งข้อสงสัยกันจุดนี้ ทีนี้เขาก็เลยสงสัยกันอีกว่าไอ้คนที่บริหารราชการแผ่นดินอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมองว่าเป็นเจตนาอย่างอื่นไม่ได้เลยนะแสดงว่าไอ้การกระทำแบบนี้เขาตั้งคำถามว่า ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่ไอ้คนทำเนี่ยมันรักท้องถิ่นหรือเปล่าแล้วก็ไม่เชื่อในการกระจายอำนาจเพราะว่า คนที่บริหารอยู่ณเวลานี้เขาได้ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองระดับจังหวัดแล้วก็นะให้ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในการทำคำของงบประมาณเห็นไหมคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เทศบาลซึ่งทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยเขาไม่มีใครเคยทำกันเลยแล้วเดิมทีเนี่ยไอ้องค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะเขาก็ขอผ่านไปถึงสธ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นแต่รัฐบาลชุดนี้ไม่รู้ว่าไปเอาเหตุผลอะไรแล้วเจตนาอะไรถึงต้องย้อนถามกลับไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็เทศบาลขอผ่านปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นคืออะไรคะนั่นคือสิ่งที่นะทางพรรคเพื่อไทยหรือฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็เลยอยากจะสื่อไปถึงไอ้คนที่บริหารราชการแผ่นดินณเวลานี้โดยเฉพาะคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทินเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยยังแก้ไขทันหรือเปล่า นะทีนี้เขาก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าไอ้การกระจายอำนาจเนี่ยมันถอยหลังลงคลองนะคะเพราะว่ามันไปรวบอำนาจอยู่ที่องค์การอปท.นะมันไปรวบอำนาจอยู่ที่อปท.ในการที่จะของบอุดหนุนเฉพาะกิจผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองจังหวัด แล้วก็ไปสร้างเครือข่าย เพื่ออะไรคะพี่น้องสร้างเครือข่ายเพื่อที่จะปูทางรอการเลือกตั้งในครั้งหน้าโดยคนของพวกเขาตัวเขาพรรคการเมืองเขารอไว้แล้วปูทางไว้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะพี่น้องเขาถึงมีการแต่งตั้งโยกย้ายเห็นไหมคะใน1 เดือนเนี่ย นะ มหาดไทยเนี่ยแต่งตั้งโยกย้ายมากที่สุดและอย่าลืมนะคะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันไปมีส่วนอะไรคะมันไปมีส่วนตรงที่ว่า จุดดีตรงที่ว่าถึงเวลาเอาคนของตัวเองไปวางไว้ในขณะที่ตัวเองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อยู่นะคะแล้วเพื่ออะไรคะเวลาที่มีการเลือกตั้งคนของตัวเองนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นไหมคะแล้วก็อะไรคะองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะวางคนของเขาไว้เรียบร้อยเขาถึงได้พูดตอนนี้ไงคะว่า ถ้าจะยุบสภาถูกต้องไหมก็ยุบได้เลยถ้าเกิดคิดว่าไอ้อะไรนะเขาไปเอาไอ้คำว่าซักฟอก ถ้าคุณคิดว่าคุณจะซักฟอกผมเห็นไหมเขาก็จะไปพูดในทุกๆเวทีหรือว่าเวลาที่มี สัมภาษณ์เขาก็จะเอาตรงนี้ไปเป็นตัวประกันว่าเหมือนประมาณว่าเขาก็พร้อมแต่ขอโทษเราถึงบอกให้เขาว่าถ้าคนที่บริหารประเทศ นะนั่งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยถ้าพูดบ่อยๆคำว่ายุบสภาถ้าพูดบ่อยๆว่านะคืออำนาจพี่น้องประชาชนนั่นแหละ จับใจความได้เลยจับประเด็นได้เลยค่ะพี่น้องว่าเขาเนี่ยแหละวางคนของเขาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่นะคะแล้วไอ้เรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยบอกให้เลยว่าไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนยุคไหนรัฐบาลไหนๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่กระทำกันเพราะว่ามันจะไปผิดเข้ามาตรานั้นเข้ามาตรานี้หรือเปล่านี่ถ้าการกระทำนะในลักษณะที่ตายุ้ยพูดไปเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องถ้าเป็นในสมัยนายกแพทองธารทำเนี่ยพี่น้องว่าถูกข้าราชการบางคนหรือไอ้พวกนักร้องนะกระดาษสีน้ำตาลทั้งหลายเนี่ยพี่น้องว่ามันจะไปร้องเรียนไหมกับนายกแพทองธารพี่น้องว่าร้องไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้นะคะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอามานะเขาเรียกว่าเอามาฟ้องสายตาพี่น้องประชาชนฟ้องกับพวกเราประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย ยังไม่มีบรรดาพวกนักร้องกระดาษซองสีน้ำตาลเนี่ยออกมาฟ้องร้องหรือไม่มีข้าราชการคนไหนเนี่ยขยับแม้แต่คนเดียวกล้าขยับเลยแม้แต่คนเดียวพี่น้องลองดูดิไม่มีใครกล้าเลยนะคะทุกคนเงียบหมดเลยนะทุกคนเงียบหมดทุกคนไม่กล้าเลยกับรัฐบาลชุดนี้ไม่กล้ากับอนุทินเลยจริงๆนะคะเพราะอะไรรู้ไหมโอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาแบล็คดีแล้วที่สำคัญเนี่ยองค์กรอิสระณเวลานี้เนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่เห็นไหมคะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเขาเนี่ยเห็นไหมใหญ่โตระดับไหนครับบ้านครับฟ้าครับเมืองขนาดไหนพี่น้องเราไปดูดิในเขาเรียกอะไรYouTube ไล่หลังนะวันก่อนๆเนี่ยที่ตะยุ้ยพูดมาเนี่ยชัดเจนค่ะแล้วองค์กรอิสระของเขาเนี่ยเห็นไหมมันก็ไปหนุนสนับสนุนเขาเหมือนกันเพราะว่าไอ้คนที่ไปล้วงลูกองค์กรอิสระเนี่ยก็สนับสนุนไอ้พวกนี้เหมือนกันนะแล้วอย่างที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยเขามีเห็นไหมคะเขามีสวสายสีน้ำเงินเนี่ยเพ่นพ่านกันอยู่ในสภาเนี่ยไต่กันยั่วเยี้ยกันอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมฮะก็นี่แหละเขาถึงได้บอกไงมันถึงได้กล้าทำไงมันถึงได้กล้าทุกอย่างไงเห็นไหมฮะตอนเนี้ยที่ได้เดินกันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยทั้งที่ยังมีพวกมีพ้องนะยังมีคนที่นะสนับสนุนพวกเขาเนี่ยตอนนี้ประชาชนพี่น้องเนี่ยเขาก็ด่าเขาก็ก่นเขาก็ตำหนิติติงนะเขาก็นินทากันว่า ชีวิตพวกนี้ที่กำลังบริหารราชการแผ่นดินอยู่เนี่ยมีไอ้พวกทุนสีเทาเนี่ยเข้าไป support ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยค่ะพี่น้องเห็นไหมและถึงได้บอกไงคะว่าแล้วใครล่ะที่มันเป็นระบบข้าราชการเนี่ยใครล่ะพอมาถึงในแบบเนี้ยใครล่ะมันจะกล้าออกมาพูดเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันสามารถหุบปากได้หมดนะไม่นั้นนะมันจะมีเหรอคะที่ไปลงพื้นที่กันเนี่ยพูดแล้วพูดเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ายังไงไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขาลงพื้นที่ไม่มีใครมาต้อนรับ แค่ไม่มีใครมาต้อนรับเขาสามารถสั่งย้ายได้อะแล้วเพราะนั้นข้าราชการเนี่ย เขาจะกล้าเหรอคะเพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีนักการเมืองช่วยคะไปทำระยำน่ะใส่กลางกับเขาแต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าบางคนก็จะพูดขึ้นมาว่าคนเป็นข้าราชการกินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนคุณไปกลัวทำไมทำยังไงได้ล่ะคะเขาก็กลัวว่าจะโดนโยกย้ายไงเขาก็กลัวว่าหน้าที่การงานเขาเนี่ยก็จะไม่ไปไหนไงถ้าเกิดว่ามันเข้ากลุ่เนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะไปไหนแล้วยกเว้นแต่เรื่องอะไรมาถ้าเข้ากลุ่เนี่ยนั่นหมายความว่าอันนี้เป็นการฟอกตัวแล้วก็คือไอ้ผบ.เรือนจำนะที่กำลังเป็นข่าวคุก VIP เฉานั่นน่ะไอ้ตรงนี้แหละที่จะไปเข้ากลุ่นี่อันนี้เขาถือว่าเป็นการช่วยแหละนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะถ้าเข้ากลุ่ปุ๊บเนี่ย นะนั่นเท่ากับว่ามึงเข้าไปพักผ่อนได้อย่างสบายใจเลยแล้วก็ไม่ต้องมีใครเข้ามาสัมภาษณ์มึงเลยด้วยซ้ำไปไอ้อย่างนี้มันไม่สมควรที่จะเข้ากรุค่ะไอ้อย่างนี้มันสมควรนะคะต้องออกจากราชการไว้ก่อนสำหรับไอ้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะนี่เมื่อวานนี้เนี่ย นะคะเมื่อวานนี้เนี่ย ข้าราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ข้าราชการเรือนจำไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่นะที่เกี่ยวข้องแล้วก็โดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้เนี่ยเขาพาทั้งผู้สื่อข่าว นะเข้าไปตรวจดูโอ้โหเข้าไปเห็นนะพี่น้อง ภาพออกมาเนี่ยจริงๆแล้วภาพมันไม่ออกมาแต่ผู้สื่อข่าวบางช่องเนี่ย เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาก็ใช้วิธีจดจำ และเขาก็ออกมาสร้างเป็น AI เนี่ยให้เราได้เห็นโอ้โหแม่เจ้าเว้ยมันอยู่ชนิดที่โคตร โคตรดีเลยอะนะคะมันใช้ชีวิตเนี่ยโคตรหรูหราเลยอะถึงได้บอกไงไอ้คุกที่ใช้คำว่าคุก VIP เนี่ยมันน้อยไปค่ะ นะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะย้อนกลับมานะคะ เจ๊ยุ้ยเนี่ย พูดบ่อยถึงบ่อยมากเลยไอ้เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายข้าราชการ นะการย้ายข้าราชการใน1 เดือนกว่าๆของรัฐบาลชุดนี้